ารออมสิน
และนะครับ
ตัวแทนก็ได้นะครับตัวแทนของธนาคาร
ค่ะ
รีบดูแล้วเหลือไม่ถึงกระทง
ออมสินนะครับที่ส่งกระทงมานะครับ
นะครับเหลือไม่ถึงห้าสิบกระทงเท่านั้นนะครับก็รีบรีบนะครับรีบนะครับที่มาทีหลังนะครับแล้วก็
มีมีตัวแทนจากกระทงไหม
อยู่ไหมคะ
สายนะครับเวลายังไม่สายยังเปิดโอกาสนะครับให้
ครับ เพราะว่านำกระทงมาอาจจะมีเจ้าหน้าที่นะครับได้ติดตามกระทงมาด้วยนะครับ
ท่านได้ลอย นะครับ ที่เข้ามาทีหลังนะครับในบริเวณงานนะครับรีบรีบนะครับรีบมาบูชากระทงไปลอยนะครับเดี๋ยวจะเสียปีต่อนะครับ
ไม่ อ่าไม่มีเดี๋ยวท่านสมาชิกรับแทนก่อนได้ไหมครับสักหนึ่งท่าน
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น นะครับมีวันเดียวนะครับคือวันนี้ คือวันที่สิบห้า
รับแทนนะฮะเดี๋ยวท่านเจริญตีกลางนะครับจะเป็นผู้รับแทนนะครับและจะประสานให้กับทางธนาคารออมสินอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับ
วันนี้นะครับที่ นะครับ
ค่ะ
ให้เป็น
รางวัลที่สองได้แก่
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ห้าร้อย
รัฐราชสงเคราะห์ค่ะ
ครับรางวัลที่สองนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น
น้อยแล้วนะครับ
บาทนะครับ รับเงินรางวัลอาอาจารย์วัฒนามาแล้วนะครับได้เชิญท่านรองนายกนะครับ
อีกไม่ นะครับ จะเสียใจนะครับที่ไม่ได้ทำกระทงมาจากบ้านนะครับก็รีบมาบูชาไปนะครับหรือใครที่จะปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่แก้วนะครับวัดใหม่
และรางวัลที่หนึ่ง ได้แก
นะค่รับทางวัดใหม่สุนทรนั้นก็
โรงเรียน
ได้ทำรูปเหมือน
โนนสูงศรีธานีค่ะ
โนนสูงศรีธานีนะครับรับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ได้
บาทนะครับ
สิริมงคล
นะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านเป็นตัวแทนขึ้นมารับรางวัลนะครับ
นะครับกับตัวท่านด้วย ถ้าจะความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นก็ตามรับ
นะครับหลังจากหน่วยงานนะครับรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาแล้วนะครับก็จะเป็น
บูชากระทง ไปลอย
รางวัลกระทง
ก็ถือว่าเป็น
นะครับของชุมชนนะครับ
ที่ ประเพณี
นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะ
นะครับวันนี้ นะครับ
มอบโดยท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านประสงค์พรหมิสิรินะครับ
อยู่ ความสมบูรณ์นะครับกับประเทศไทยเราตลอดไปนะครับนอกจากนั้นท่านก็ยังได้ร่วมทำบุญ
ขอบพระคุณนะครับจากโนนสูงศรีธานีด้วย
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศนะครับรางวัลการประกวดกระทงประเภทชุมชนนะครับรางวัล
ที่ ช่วยกันตลอดไป
ที่จะประกาศมีอยู่สามรางวัลนะครับผมจะประกาศรางวัลที่สามก่อนนะครับ
เหลือ นะครับรีบเข้ามานะครับรีบเข้ามา
รางวัล
อยู่
การตัดสินประกวดกระทงประเภทชุมชนนะครับรางวัลที่สามได้แก่ชุมชน
ด้านในนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับกระทง
ชุมชนบ้านเพิ่มครับ
วัดใหม่สุนทรนะครับที่
นะครับได้รับรางวัลที่สามนะครับ
ท่านได้บูชา
เรียนเชิญท่านเลขานุการนะครับท่านวรการทัดกลางนะครับได้เป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับ
นะครับรีบนะครับรีบนะครับ
ผู้ได้รับรางวัลจากชุมชนบ้านเพิ่มนะครับ
รีบเข้ามานะครับถ้าไม่ได้ลอย
เออผมนึกว่าแต่จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว
ก็หมดโอกาส
พอจะประกาศรางวัลชุมชนทุกคนพากันนั่งเงียบแล้วก็มองหน้าพิธีกร
ไปลอย
<laughs>
ไม่รู้ว่ามองแล้วคิดอะไรอยู่
ค่ะ
เดียวเท่านั้นที่มีการลอยกระทง
ผมก็กลัวกลัวนะพิธีกร
ลอยตอนนี้หรือลอยพรุ่งนี้ก็หมดสิ้น
นะครับ
หมดเวลา
รางวัลต่อไปนะครับกระทงประเภทชุมชนนะครับที่ได้รับรางวัลที่สองนะครับ
รีบนะครับ
รางวัลที่สองกระทงประเภทชุมชนได้แก่ชุมชนบัว
ทางด้านทิศตะวันออก
ชุมชนบัว
เหลือน้อยแล้ว
บัวสามครับ
ที่ เข้ามาในบริเวณ
ประธานชุมชนมาหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีกระทงหรือไม่ได้จัดทำกระทงมาจากบ้านนะครับ
ฮะ
แล้วก็
เรียนเชิญท่านประธานสภานะครับท่านเชิญกำหนดการนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับ
นะครับเพื่อที่จะ
ผู้ที่
ทยอย
ได้รับรางวัลการประกวดกระทงนะครับได้รางวัลที่สองนะครับ
จองนะเดี๋ยว
อันนี้ประธานชุมชนรับเองนะครับ
จองลูก ลูก
ค่ะได้รางวัลหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
หลานที่ยังไม่ได้ลอย ที่มาจับจอง
และรางวัลชนะเลิศนะครับกระทงประเภทชุมชนนะครับ
เราไปเห็น
ชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งได้แก่ชุมชน
อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวทางนี้ชุมชนอะไร
นะครับ ตามอธิษฐานก่อน
ไม่ไม่ได้คิดเป็นชุมชนอะไรมาเลยนะมองก่อนเลย ชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับได้แก่ชุมชนโนนสูงครับ
ลอยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ
ชุมชนโนนสูงนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ
เรียนเชิญ ลูกหลานที่
ทุกปีเลยหรือเปล่าคะชุมชนโนนสูง
เข้ามา ที่หลังนะครับที่ยังไม่ได้บูชา
นะครับเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านประสงค์พงษ์อิสรินะครับได้มอบรางวัลนะครับท่านประธานชุมชนมารับเองนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่แล้ว
ได้รับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
ที่แล้ว นะครับ